สวัสดีครับ สวัสดีคนรักชวนชมครับ ชวนชมไผ่น้อยกลับมาอีกแล้ว ได้แต่มองครับ ได้แต่มอง ฝนตกแรงมากครับกรุงเทพ ตกตกไม่หยุดเลยนะครับ ทำอะไรไม่ได้เลยครับ ได้แต่แอบมอง ได้แต่มอง และเฝ้ามองนะครับ ชวนชมนะครับ ดูไม้เก้ายอดครับ ไม้เก้ายอด เก้ายอดนะครับ เก้ายอดไม้หวงครับ เพิ่งเอาลงปลูกนะครับ ยังไม่ได้เอา ยังไม่ได้เอามะพร้าวสับเล็กออกนะครับ รอก่อน รอให้ไม้ฟื้นก่อนครับ ค่อยเอาออก เพื่อเปิดแสงให้รากนะครับ เนี่ย มงกุฎทองกิ่งดำครับ มีดอกนะครับ ติดดอกแล้วครับ แต่ไม่รอดหรอกครับ ฝนตก ก็ปล่อยไปนะครับ ทำรากแต่งรากไปเรื่อยครับ นี่เสาโทรศัพท์ เสาโทรเลข ชวนชมหน้าฝนครับ ชวนชมหน้าฝน นี่นะครับ เนี่ย สังเกตดูนะครับ ผมเปิดรากได้สองอาทิตย์นะครับนี่ เปิดรากให้แสงเข้าถึงรากนะโคนรากนะครับ ก็จะอ้วนขึ้นมาหน่อยนะครับ เปิดราก ใครปลูกรากตะขาบลองทำดูนะครับ ถ้าเราเอาแต่ มะพร้าวสับไปกลบไว้ก็ ถ้ารากมันอ้วน อ้วนช้าหรือไม่อ้วนก็ลองเปิดแสงให้เข้าถึงนะครับ เดิมทีก็จะเป็นมะพร้าวสับนี่ ปิดเอาไว้กลบไว้อย่างนี้นะครับ มิดเลย ทีนี้ผมก็เอาออกลง เอาออกมามั่งครับ นะครับ เดี๋ยวค่อยเอาไม้ค้ำออกนะครับ เทคนิค เผื่ออยากนำไปใช้นะครับ ไม้พวกนี้ก็ โดนฝนนะครับ โดนฝนหนักนะ ช่วงนี้ฝนหนักครับ กรุงเทพ นี่นะครับ ต้นนี้สามง่ามนะครับ สามง่าม ทำรากตะขาบ ใบเริ่มมาแล้วครับ ไม่ต้องรดน้ำเลยครับนี่ มีแต่ฝนทั้งนั้นเลยครับนี่ ระวังแต่เชื้อรานะครับ จนชมหน้าฝนนะครับ ดูใบไปก่อนครับ ช่วงนี้ <coughs> ตอนนี้ก็ได้หมัก ปุ๋ยไว้เรียบร้อยครับ เพื่อรอทำดอกนะครับ นี่ไม้รักไม้หวงอีกต้นหนึ่งครับนี่ มงกุฎทอง นี่ครับ มงกุฎทองดำดอกดกนะครับ ไม้หวง นี่ก็หวงครับนี่ จำชื่อไม่ได้ครับ ชอบ ชอบกิ่งมันนะครับนี่ เยอะแยะครับ ไม้หวงครับ นี่ก็ไม้หวงอีกต้นหนึ่งครับนี่ จะไว้ทำพันธุ์ครับ ผสมผสานกันไป พามาดูไม้ครับช่วงนี้ ทำอะไรไม่ได้เลยครับฝนตกแรงมาก สายก๊อตก็จะ <coughs> กิ่งเยอะนะครับกิ่งเยอะสายก๊อต นี่ครับ นี่อาราครับมาดูอาราอาราใบมันครับเนี่ย อาราใบมันรากตะขาบนะครับ ก็จะทรงสวยอยู่นะครับ แล้วก็มี นี่เลย มงกุฎทองกิ่งดำผสมแบล็คฮอกนะครับในตัวนี้ นี่ครับสองงามนะครับไม้สองงาม ตัวนี้พลอยไพลินครับนี่ พลอยไพลิน ไว้ทำพันธุ์ครับ ที่สวยกว่าชวนชมก็มีครับ ใบกระเพรา นี่ใบกระเพราครับ นี่ต้นแม่ใบกระเพราครับ เอาเม็ด เอาเม็ดจากต้นนี้มาเอาไปหว่านครับนี่หว่าน ใบเบอร์เลอร์เบอร์ล่าเลยครับแต่กลิ่นหอมเหมือนเดิมครับเพียงแต่ว่ามันสมบูรณ์กว่ากันนะครับ นี่ก็ไม้นั่งแท่นครับเนี่ย เอาไว้ทำพันธุ์ครับ สายพันธุ์อายรานะครับ อายรา วันนี้พามาดูไม้ เผื่อ คิดถึงกันนะครับ นี่นะครับผม ก็ทำ ไปเรื่อยๆครับ เป็นไม้สายดำครับพวกนี้ไม้สายดำ วางไว้ข้างล่างนะครับ สายดำก็จะวางไว้นี่ครับ ดำมั่งไม่ดำมั่ง ตัวนี้ก็ดำนะครับดำดอกดกจริงครับตัวนี้ต้องยอมรับนะครับนี่ยอมรับนี่ เนี่ยเมื่อก่อนเป็นแผลนะครับนี่จะสังเกตว่าเห็นเขียวๆนะครับแผลเขาหายแล้วครับนี่ สวยมากตัวนี้ครับกิ่งเยอะนะครับ รอฝนหายก่อนครับผม เดี๋ยวจะทำดอก นี่ก็นั่งแท่นครับนี่ไม้หวงนะครับ นั่งแท่นสองสายพันธุ์มีอยู่กิ่งเดียวครับนี่ เอามานั่งแท่น นั่งแท่นต้นไม้ดำครับ ไม้ก็จะ ช่วงนี้สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ ถ้าไม่ตายก่อน ไม้กินปุ๋ยครับใบเขียว ไม้กินปุ๋ยนะครับ เลี้ยงเอาไว้นะครับแล้วแต่อยากทำไปทรงไหนก็จะทำมันทรงนั้นแหละ ไม่จำกัดนะครับไม่จำกัดชวนชมไม่รู้จบครับนี่ทรงเรือ ที่แรกจะทำทรงเรือนะครับนี่ เนี่ย ตัดฝั่งนี้ออก แล้วก็ตัดฝั่งนี้ออกนะครับเห็นไหมครับเป็นรอยหายแล้วครับแผลหายแล้ว มันสวยครับก็เลยจัดทรง ให้มันดู แปลกๆไป ครับ ตัวนี้ก็โอเคครับนี่ รากตะขาบ นะครับ จะเน้นไปที่รากตะขาบไม้ที่บ้าน นะครับ สีขาวไว้ทำสายพันธุ์ครับ ก็มีพริกอ่านี่เลยครับ เพาะพันธุ์พริกด้วยนะครับนี่ เอาออกมาปลูกครับ พริกกะเหรี่ยงครับพริกกะเหรี่ยงเอาไว้ จะได้ไม่ต้องซื้อกินครับ นะครับ นี่ก็ ฟ้าทลายโจรครับนี่ ฟ้าทลายโจรครับ ช่วงนี้เพาะสมุนไพรครับ ผักแพรว เพิ่งได้มาวันนี้เสียบเลยครับ ตัวนี้ ทำทรงพุ่มครับนี่ เนี่ยไม้ ตัดทำทรงพุ่มครับแต่ไม่ได้ตัดยอดเมน อ่าเมนไม่ได้ตัดนะครับ ไว้ตัดทีหลังรอให้พวกนี้แตกพุ่มดีๆก่อน นี่ รากตะขาบครับตัวนี้ นะครับ ตรงนี้เป็นไม้ทดลองครับไม้ทดลอง เอาไว้ทำตอครับทำตอ ไม้ทำตอครับ ช่วงนี้จะเขียวไปหมดแหละ ครับ ตำลึงตำลึงตัวเมียครับนี่ กระพงกะเพรา แก้วมังกร มีต้นนี้เลยครับนี่ เรียกต้นอะไรนะครับกินกับส้มตำต้นทูนหรือเปล่าต้นทูนลูกค้าให้มา ต้นทูน วันนี้พามาเยี่ยมชมสวนนะครับ นี่ก็เป็นพวกสายยักษ์ สองสายพันธุ์นะครับ ตะขาบ สายพันธุ์ยักษ์ นะครับอ่า พามาดูไม้ หายคิดถึงนะครับ ให้ฝนหายตกก่อนนะครับเดี๋ยวจะทำดอก นี่ก็สวยนะครับนี่สวยเนาะ ไม้ดำครับนี่ไม้ดำครับผม ก็ไว้ทำสายพันธุ์นะครับเนี่ย ไว้ทำสายพันธุ์ก่อน นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดต้นไอ้เจ็ดเสานะครับนี่ เจ็ดเสา ช่วงนี้จะสังเกตดูไม้นะครับ ครับผม
น้อย น้อยแบ่งไก่ทอดไปกินป่ะ
สวัสดีนะครับ
น้อยแบ่งไก่ทอดไป